นี่ทำปลาไว้เลยเลย
ทำไหนเสร็จแล้วครับ
โอ้ เสร็จโอเค
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
อ๋อทำเสร็จแล้ว
ทำใหม่ให้เขาไปประกอบได้เลยครับ
อ๋อ สุริยามารับเองใช่ไหม
อย่าให้มันหล่อมันนะโกลนะ
ขอบคุณมากเลย ช่วยเหลือพี่น้อง
ขอบคุณมากนะคะ
คุณนายคุณนาย คูดแก๊สครับ คือแก๊สถ้าใช้มีดธรรมดานี่มันคูดบินหมดเลยนะ
ไม่ได้ โอ้ โอเค อันนี้บริจาคไปสทิงพระหมดเลยมั้ย
ครับ
ทั้งต้องทั้งมองพระเลยนะ ซึ่งต่อเช้าไปวัด
อะไรประหลัด สทิงพระเอามารับจากนายนะครับ
พี่น้องชาวเกาะยอมาช่วยเหลือชาวบ้านกันอย่างไรบ้างคะ
ก็ คือที่เกาะยอเนี่ยเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพง นะครับสามน้ำซึ่งมีรสชาติดีมาก แล้วก็ วันนี้พี่น้องชาวเกาะยอเนี่ยก็ได้ มาซื้อนะเพื่อเอาปลากระพงที่รสชาติดีที่สุดเนี่ยเอาไปมอบให้กับพี่น้องที่ถูกกักตัว นะครับ อันสืบเนื่องมาจากเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเอาไปบริจาคให้กับพี่น้องที่สทิงพระ นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเอาไปร่วมบริจาคที่วัดไซงาม แล้วก็ที่ตำบลทุ่งหวัง นะครับ วันมะรืนนี้ก็จะไปที่กองพลพัฒนาที่ 4 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำใจของพี่น้องชาวเกาะยอ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน คือช่วยครั้งนี้มันได้หลายอย่างนะครับ คือช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนลำบาก ช่วยเหลือพี่น้องที่เลี้ยงปลา ก็จะได้ มีตลาดในการระบายปลานะครับ แล้วก็จะเป็นการช่วยยกระดับเรื่องของปลา แล้วก็ช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นน้ำใจอันดีงามของพี่น้องทุกคนครับ
ค่ะผู้ว่าคะเรื่องของ